วันนี้นะครับผมมาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งผมรับพระมาได้สองกล่องด้วยกันนะครับ เป็นพระที่ผมมาเช่ามาได้นะครับ และเพิ่งรับพระมาเมื่อตะกี้นี่เองนะครับ ได้มาสองกล่องนะครับ ก็คือมีสองถุงนะครับ เรามาแลเรามาดูกล่องแรกหรือถุงแรกกันก่อนนะครับ ว่าผมได้พระพระอะไรมาบ้างนะครับ โอเคนะครับ กล่องแรกเนี่ยได้มาสามองค์ด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ มาดูองค์ถุงแรกองค์แรกก่อนนะครับ องค์แรกนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ เดี๋ยวขยายนิดนึงนะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกที่สร้างพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ พระองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมพิมพ์พิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมนะครับ เป็นพระสภาพใช้นะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายจริงๆนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาสภาพผ่านการใช้มานะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลย โดยเฉพาะหน้าพระนี่ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะวันนะโลหะจะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับ โลหะเก่า เป็นพระที่ดูง่ายองค์นะครับสำหรับพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมนะครับ โอเคนะครับ นี่คือองค์แรกนะครับของกล่องแรกนะครับ มาดูองค์ที่สองกันนะครับ องค์ที่สองก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเหมือนกันนะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ ถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่ของชุดพิมพ์เศียรกลมนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะนี้เขาเรียกเนื้อนิยมนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายจริงและโลหะนี่ถือว่าสวยมากองค์หนึ่งนะครับ พิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ พระองค์นี้นะครับ ผิวพระเนี่ยถือว่าธรรมชาติจริงๆนะครับ วันนะโลหะจะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับ โลหะเก่า มีรอยตำหนิจากหุ่นเทียนนะครับ ยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ ที่สำคัญนะครับ ด้านหน้านะครับ มีลักษณะหุ่นเทียนร้าวด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ด้านหน้า เนี่ยครับ ด้านหน้านะครับ มีลักษณะหุ่นเทียนร้าว มีการซ่อมหุ่นเทียนด้วยนะครับ ยิ่งทำให้พระองค์นี้พิจารณาง่ายนะครับ เป็นพระองค์นะครับ ที่พิจารณาง่ายยิ่งสำหรับพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สามนะครับ อยู่ในกล่องนะครับ เดี๋ยวผมแกะเลยนะครับ ขอทิชชู่มาด้วยนะครับ เนี่ยครับ โอ้ สวยครับ พระองค์นี้คือหลวงปู่ทวด เนื้อว่านหรือเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ของหลวงตาพันวัดใหม่อมตรสบางขุนพรหมนะครับ สร้างประมาณพศสองพันห้าร้อยสองนะครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่งพิมพ์พระนี่สร้างจากยางทำฟันนะครับ เป็นพระที่ได้ผิวเดิมและพิจารณาง่ายมากเลยสำหรับหลวงปู่ทวดหลวงตาพันนะครับ โอเคนะครับ พิมพ์พระนี่ถือว่าพิจารณาง่ายมากโดยเฉพาะบัวคมจริง เป็นพระที่สร้างจากยางทำฟันนะครับเห็นไหมครับ โดยเฉพาะเนื้อครับเนื้อว่านหรือเนื้อผงพุทธคุณเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆเลย เป็นพระที่มีส่วนผสมของผงสมเด็จบางพรม ที่แตกกรุเมื่อพศสองพันห้าร้อยเนี่ย หรือกรุใหม่เนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลย โดยเฉพาะชิ้นนี้เห็นไหมเป็นก้อนเบ้อเร่อเลยเห็นไหมดูง่ายจริงนะครับ โอเคนะครับ นี่คือหลวงปู่ทวดหลวงตาพันพิมพ์ใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่ผมชอบมากๆเลย กล่องแรกได้มาสามองค์ด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ ก็มีปืนแตกสององค์นะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวดหลวงตาพันหนึ่งองค์นะครับ นี่คือกล่องแรกนะครับ กล่องที่สองนะครับ กล่องที่สองก็คือพระรูปหล่อสังกระจายเศียรเล็กนะ หรือว่าเศียรแหลมนะครับ กรุวัดขวางนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมนะครับ เป็นพระที่ล้างผิวมาดีนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาให้มากๆอีกองค์หนึ่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์พระนี่ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับพระสังกัจจายเศียรแหลมนะครับ เห็นไหมครับ ดูง่ายจริงๆนะครับ จะเห็นตามซอกเห็นคราบหินปูนเนี่ยเดิมๆมากๆเลย หน้าพระนี่ถือว่าดูง่ายจริง โดยเฉพาะเม็ดซับศกนะครับ เห็นไหม ดูง่ายมากๆเลยนะครับ นี่แหละครับ พระสังกัจจายเศียรแหลมนะครับ ของกรุวัดขวางนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายจริงๆนะครับ เนี่ยครับ วันนี้ผมได้มาสี่กล่องสี่องค์ด้วยกันนะครับ สองกล่องสี่องค์นะครับ เห็นไหมครับ สองกล่องสี่องค์ ก็คือองค์แรกนะครับ องค์แรกเนี่ยเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ พิมพ์แจกแม่ครัวนะนิยมนะครับ องค์ที่สองนะครับ คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเหมือนกันนะครับ ก็คือพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ องค์ที่สามนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวด เนื้อเนื้อเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ที่ผสมผงสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ที่แตกกรุเมื่อพศสองพันห้าร้อยนะครับ ก็คือพิมพ์ใหญ่นะครับ ของหลวงตาพันวัดใหม่อมตรสบางขุนพรหมนะครับ องค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่เนี่ยก็คือพระกรุ พระกรุวัดขวางนะครับ ก็คือพิมพ์สังกระจายเศียรแหลมนะครับ ซึ่งพิมพ์พระนี่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายจริงสำหรับพระองค์นี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ